เมื่อต้นปีที่แล้วมันเป็นอะไรที่ไม่รู้จักเลย คือหน้ามืดไม่มีแรงใจสั่น
ค่ะ
เนื้อสั่นแล้วลุกไม่ได้ คิดว่าจะไม่ได้มานั่งตรงนี้แล้ว ไปหาหมอหมอบอกว่าเป็นเบาหวาน คราวนี้ก็จะต้องไปตรวจน้ำตาล น้ำตาลขึ้นสองร้อยฝ่า
ช่วงนั้นก็คือทำงานไม่ได้เลย
เออ ใช่ เพราะว่าชีวิตของเราอ่ะมันต้องอยู่กับงานไง ทำกันแบบครอบครัว ถ้าไม่มีเราลูกมันก็ขาดมือ พอเรานอนคนนึงลูกก็จะต้องไปดูแล จะไม่ไปดูแลแม่ก็เป็นห่วงอย่างเงี้ย แต่ไอ้แม่จะลุกมาหาลูกก็ไม่ไหวอย่างเงี้ย หลานส่งมายาชุดนี้มาให้กิน
ค่ะ
กระปุกแรกรู้สึกว่ามีกำลังใจขึ้นมันดีขึ้นแล้วและคราวนี้กระปุกที่สองที่สามเราลุกมาทำงานได้เหมือนเดิม
ค่ะ อืม
ตอนนี้แข็งแรงแล้ว
อืม
เมื่อวานนี้ไปตรวจหมอบอกปกติแล้ว ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชิวจากบริษัท Balance Brand ค่ะ วันนี้นะคะ ชิวอยู่ที่เกาะช้างนะคะ จังหวัดตราดนะคะ วันนี้ชิวไม่ได้มาเที่ยวนะคะ แต่ว่ามาหาลูกค้าค่ะ ลูกค้าท่านนี้นะคะ มีภาวะของโรคเบาหวานค่ะ ลูกค้าบอกว่าเกือบจะไม่ได้มานั่งอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์กับลูกค้ากันเลยค่ะว่าที่ผ่านมานะคะ เจออะไรมาบ้างนะคะในโรคเบาหวานนะคะ แล้วตอนนี้นะคะ ลูกค้าอาการดีขึ้นยังไงบ้างนะคะ เห็นบอกว่าตอนนี้นะคะ ค่าเบาหวานปกติแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังจากปากลูกค้ากันเลยค่ะว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างแล้วค่ะ สวัสดีค่ะคุณแม่คะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวช่วยแนะนำตัวหน่อยว่าชื่ออะไรอายุเท่าไหร่ตอนนี้ทำอาชีพอะไรคะ
จ้ะ ค่ะ จ้ะยายชื่อสมหมายธรรมพัสเถียรตอนนี้ขายกาแฟอาชีพ
ค่ะ ค่ะ
เมื่อต้นปีที่แล้วมันเป็นอะไรที่ไม่รู้จักเลย คือหน้ามืดไม่มีแรงใจสั่น
ค่ะ
เนื้อสั่น
ค่ะ
แล้วลุกไม่ได้ คิดว่าจะไม่ได้มานั่งตรงนี้แล้วเออ
คุณยายเพิ่งเป็นภาวะของโรคเบาหวานเมื่อปีที่แล้วเองเหรอคะ
เมื่อต้นปีนี้เองค่ะ
เอาเมื่อต้นปีนี้เอง
ค่ะค่ะ
นะคะเดี๋ยวเราย้อนกลับไปหน่อยค่ะ
จ้ะ
วันนั้นเกิดอะไรขึ้นคะคุณยายคะ
เริ่ม ก็อยู่ๆก็เวียนหัวหน้ามืด ไม่มีแรงใจสั่น
อืม
อ่า แขนขาอ่อนหมดเลย
จากที่เราต้องตื่นมาทำงานชงกาแฟทุกวัน
ทำงาน ไม่ได้
วันนั้นไม่ได้เลย
ไม่ได้จ้ะไปหาหมอหมอบอกว่าเป็นเบาหวาน คราวนี้ก็จะต้องไปตรวจน้ำตาล น้ำตาลขึ้นสองร้อยฝ่า
ค่ะ
ประมาณสองร้อยห้าสิบนี่แหละ ประมาณนั้นนะจำไม่ได้
ค่ะ
เลยคราวนี้ก็มีหลานสาวอ่ะเขาส่งยานี้มาให้ ทีแรกกินของโรงพยาบาล
อืม
มันก็ยังไม่ค่อยดีขึ้น หมอเขาบอกมันต้องใช้เวลา คราวนี้เราก็ใจร้อนเนาะเราก็อยากหายเร็วๆ ถ้าไม่หายก็ไม่เป็นไร
ค่ะ
ตอนนี้เราก็อยากหาย หลานส่งมายาชุดนี้มาให้กินกระปุกแรก
ค่ะ
รู้สึกว่ามีกำลังใจขึ้นเออ
อืมค่ะ
กินมาประมาณสักหนึ่งกระปุก
ค่ะ
มันดีขึ้นแล้ว เรารู้สึกเห็นผลใช่
เห็นผลตั้งแต่กระปุกแรกเลย
แล้วคราวนี้กระปุกที่สองที่สามเราลุกมาทำงานได้เหมือนเดิม
อืม
ตอนนี้แข็งแรงแล้ว
อืม ย้อนกลับไปตอนตอนที่เรายังมีอาการอยู่คุณยายตอนที่ยังไม่เจอ Balance ตัว Balance P เนี่ยเรา
อ่ะ
อยู่ในภาวะเบาหวานตอนนั้นนะประมาณประมาณกี่เดือนคะตอนที่เรายังไม่เจอตัวบาลานซ์พี
ประมาณสองหรือสามเดือน
ค่ะตอนนั้นสภาพจิตใจคุณยายเป็นยังไงบ้างคะ
ตอนนั้น ก็ เหมือนบอกนั่นแหละคิดว่าไม่ได้มานั่งตรงนี้
ช่วงนั้นก็คือทำทำงานไม่ได้เลย
เออ ใช่ใช่เพราะเพราะว่าชีวิตของเราอ่ะมันต้องอยู่กับงานไงทำกันแบบครอบครัว
นะ ค่ะ
ถ้าไม่มีเราลูกมันก็ขาดมือตอนนี้พอเรานอนคนนึง ลูกก็จะต้องไปดูแลจะไม่ไปดูแลแม่ก็เป็นห่วงอย่างเงี้ยแต่ไอ้แม่จะลุกมาหาลูกก็ไม่ไหวอย่างเงี้ย
ก็คือมันต้องนอนอย่างเดียวเลยใช่ไหมคะคุณยายก็คือมันมันไม่ไหวมันเวียนหัวมันอะไร
ตอนนี้ ค่ะค่ะ ลุกขึ้นมานั่งอย่างนี้ไม่ได้นะนั่งอย่างนี้มันเหมือนกับว่าเราวืบลงไปอย่างเงี้ยอาการอ่ะ
อืม ค่ะคุณยายพอจะรู้ไหมคะว่าสาเหตุที่คุณยายเป็นเบาหวานเนี่ยมันเกิดจากการกรรมพันธุ์หรือว่าการกินอาหารอะไรของเราหรือเปล่า
มัน สงสัยจะต้องเป็นการกินนะเพราะว่าครอบครัวไม่มีใครเป็นเบาหวานแล้วรู้สึกว่าตอนนี้ได้ข่าวว่าน้องสาวเริ่มเป็นอีกคนหนึ่งแล้ว
ค่ะ อืมคุณยายชอบกินอะไรเอ่ย
ค่ะ ของมันของหวานนี่ชอบมาก บางทีจะนอนแล้วยังต้องมานั่งกินของหวานก่อนแล้วก็ถึงจะได้นอนอย่างเงี้ย
<laughs> อ๋อ
เลยหลานก็บอกว่าแม่ของหวานอย่ากินมาก
ค่ะ ให้งดไปก่อนเลย
เอ่อให้งดไปก่อนแต่ตอนนั้นเรางดหมดเลยทุกอย่างข้าวกินน้อยลงตามหมอสั่ง
ค่ะ
แล้วก็พวกอาหารหวานไม่กินอาหารมันไม่กินช่วงนั้นก็ระดับหนึ่งมันก็เริ่มดีขึ้นดีขึ้น
อือหือแต่ว่าพอไปหาคุณหมอได้ทานยาคุณหมออาการก็ยังคงมีอยู่ใช่ไหมคะ
อ่า จ้ะ มีมีอยู่ค่ะแล้วมาเนี่ยช่วงสักสามเดือนที่แล้วหมอนัดตรวจบอกปกติเมื่อวานนี้ไปตรวจหมอบอกปกติแล้ว
อืม นะคะก็คือค่าเบาหวานอะไรคือปกติแล้วตอนนี้
ค่ะ อ่ะ ค่ะ
นะคะ
ปกติหมด
หลานสาวเป็นคนเอ่อหามาให้
ไขมัน จ้าจ้าหลานสาวก็
นะกระปุกแรกเอ่อคุณยายบอกว่าอาการดีขึ้นแล้ว
เริ่มดีขึ้นพอที่สองดีเลยพอที่สามดีตั้งแต่กระปุกที่สองนั่นแหละเริ่มมาทำงานได้เลย
นะ ค่ะ นะคะเมื่อกี้ก็พอเดินเข้าร้านมาคุณยายก็ชงโกโก้ชงอะไรมาให้กินเออแบบขยันดูดูแข็งแรงนะดูเหมือนไม่เป็นอะไรเลย
จ้า <laughs> ค่ะ แข็ง ค่ะ รู้ตัวว่าแข็งแรงขึ้นตอนนั้นคิดว่าคงไม่ได้เกิดแล้วมั้ง
ค่ะ <laughs> คงไม่ได้เกิดแล้วมั้ง
เอออายุอ่าอายุก็มากแล้วเราก็คิดอย่างนี้ไง
อืมตอนนั้นคงสภาพจิตใจแย่มากเลย
ตอนนี้ แย่มากนะ
และตอนนี้เป็นไงคะสภาพจิตใจเป็นยังไง
ดีขึ้น
นะคะ
ดีขึ้นอยากอยู่กับลูกกับหลาน
ถ้าสมมุติว่าคนที่เขากำลังหาทางออกอยู่นะคะอายุเยอะแล้วแต่ว่ายังมีอาการของภาวะเบาหวานนะคะแล้วก็นะคะหาข้อมูลอยู่ดูคลิปนี้อยู่นะคะคุณยายมีอะไรอยากจะฝากบอกเขาไหมคะ
ค่ะ ค่ะ อ่า เราก็อยากบอกว่าก็ถ้าพูดถึงว่าไม่นั่นก็ลองดูลองดูก่อนกระปุกแรกกระปุกที่สองเป็นยังไงแต่ยายไม่ต้องทดลองแล้วเพราะว่ายายได้รับผลมันแล้วผลมันตอบรับเราดี
ค่ะ ค่ะ แล้วทำไมคุณยายถึงเอ่อยอมเปิดใจทานอาหารเสริมเพราะว่าส่วนใหญ่ผู้สูงอายุอ่ะจะไม่ยอมทานอาหารเสริมเลย
อ่า นี่แหละก็เพราะว่าคิดว่าตัวเองคงไม่ไหวแล้วนี่แน่
มัน
<laughs> ก็เลย มันเออลองดูนะแต่ตามหลักแล้วของพวกนี้ยายจะไม่ชอบกินเลย เออพอมาพอมาเป็นแบบนี้แล้วหลานก็บังคับมั่งอ้อนวอนมั่งแม่กินไปเดี๋ยวเผื่อแม่จะหายอะไรเผื่อจะดีแล้วมันก็ดีจริงๆอ่ะก็เลย
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
กินยาวตลอดมาเลย ค่ะ
เออนะคะเต็มสิบคะแนนคุณยายให้
ถ้า
Balance P กี่คะแนนดีคะ
โอ้โหสงสัยให้สิบนะสำหรับยายนะ
เออ
แต่คนอื่นไม่รู้นะ
ค่ะ
ถ้าถ้าแบบว่าอาการเหมือนของยายอย่างเงี้ย
ค่ะ
ยายให้สิบเลย
นะคะ
นะ ถ้าใครมาเจอแบบนี้นะก็ต้องให้เต็มเลยนั่นแหละ
ใครที่แวะมาเกาะช้างนะคะก็สามารถมาสอบถามคุณยายได้นะเพราะว่าคุณยายนะเป็นลูกค้านะคะที่ทานจริงแล้วก็เห็นผลจริง
ค่ะ
นะคะก็
ค่ะ
ขอบคุณคุณยายมากเลยนะที่ไว้ใจให้
ค่ะค่ะ
Balance P ดูแลชิวก็เลยเอา
ค่ะ
Balance P นะคะมามอบให้กับคุณยายนะดูแลสุขภาพต่อไปอย่างต่อเนื่องเลย
เอา เอา ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณค่ะ
นะคะขอบคุณค่ะนะคะ ฝากไว้หนึ่งข้อคิดนะคะต้นทุนของการดูแลสุขภาพนะคะมักถูกกว่าต้นทุนของการรักษาเสมอนะคะใครที่มีภาวะของเบาหวานนะคะแล้วก็ยังหาทางออกไม่เจอนะคะมาดูคลิปนี้นะคะคลิปนี้อาจจะเป็นทางออกให้กับคุณก็ได้นะคะแล้วก็อาจจะมีสุขภาพที่แข็งแรงอยู่กับลูกหลานไปนานๆนะคะเหมือนกับที่คุณยายนะคะเขาได้พิสูจน์มาแล้วนะคะก็ Balance P นะคะสามารถสั่งซื้อได้ที่ตัวแทนทุกประเทศนะคะเคสหน้านะคะชิวจะไปที่จังหวัดไหนนะคะก็อย่าลืมติดตามชมนะคะได้ที่ Balance Brand ทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะวันนี้นะคะชิวและคุณยายนะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
คุณยายครับผมขอถามเพิ่มเติมไอ้ไอ้ที่กระปุกแรกที่คุณยายบอกว่าทานแล้วดีขึ้นมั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 นดีขึ้นยังไง
ค่ะ คือที่เราหน้าหน้ามืดใช่ไหม
ครับ
แล้วก็จะสั่นหรือว่าใจสั่นอย่างเงี้ยรู้สึกว่ามันน้อยลงน้อยลงนะเอาทีแรกสั่นมากจนว่าไม่กล้าลุกเดินไปไหนอ่ะ
อืม
ถ้า ถ้าจะไปเข้าห้องน้ำเพราะว่าห้องน้ำมันอยู่ไม่ไกลด้วยไม่เราก็ต้องคำไปเข้าแล้วอ่ะ
อืม
เข้าห้องน้ำยังไม่กล้าปิดประตูอ่ะไม่กล้าปิดประตูกลัวล้มกลัวอะไรแล้วก็เดี๋ยวเด็กมันไม่เห็นแม่อะไรอย่างนี้ใช่ไหมเขาจะถามมาเรื่อยๆ
อืม
ครับ
เขาแม่อาการเป็นยังไงเขาจะเรียกแม่เขาไม่เรียกยายเขาบอกแม่เป็นยังไงมั่งสาวรู้สึกว่าแม่จะดีขึ้นนะแต่ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยาสาวหรือจะยาหมอแล้วตอนนี้เราก็ลองแกล้งหยุดของหมอดูเออเออ ใช่วันสองวันเอ๊ะรู้สึกว่ามันไม่มีอาการกลับนี่เราก็เลยกินอันนี้มาเรื่อยๆหมอให้ยามาก็หบทิ้งไปเป็นหบๆนะ เออก็กินแต่ไอ้ตัวนี้เออ แล้วเมื่อวานเนี้ยหมอบอกทุกอย่างดีหมดไม่ไม่ใช่ว่าเราจะมายกยอตัวนี้นะอันนี้ที่เราพูดเนี่ยคือเรื่องจริงๆแต่อันที่จริงเนี่ยไอ้เพกมันส่งมาให้กินตั้งแต่มันเรียนอยู่ที่ระยองแล้วนะ ไม่กิน เออตั้งโดโดอยู่งั้นเออ ใครที่ใครเขาว่าเขาเป็นโน่นเป็นนี่ก็เอาแกลองเอาไปกินพอมานอนสมนี่ ไม่ให้ใครแล้วเออส่งมาเท่าไหร่ก็เป็นของเราหมด <laughs>